สวัสดีครับ จากคลิปที่แล้วนะ ที่ยอดวิวไม่ถึง100ตามที่คุยกันไว้ แม่งไม่ยอมขึ้น100สักที ต้องมาอัดต่อเนี่ย โอ้อะไรวะ ก็วันนี้มาเล่นเกมผีนะ ตอน เที่ยงคืนเอาดี อยากเจอแบบตัวเป็นๆเงี้ย ไอแชมป์มา เล่นแบบเลย
แบบไหน
แบบลิฟต์อะไรเงี้ย หรือว่าแบบอะไร
ก็ระบายน้ำเลย
เย้ <laughs> คือต้องระบายน้ำยากกัน
ใช่เหรอ
เออ มันใคร
เอาอะไรอะครับ
ปริศนายาอ่อนนะ
เอาโรงเรียนไหม
ได้มา โรงเรียนนะ โรงเรียนใช่
อืม
จะไป ก็วันนี้นะครับมากัน2คน อีกไอ้เพื่อนอีกคนหนึ่งมัน
ตายมั่ว
โทรศัพท์ โทรศัพท์ตาย
ไม่ได้บัตรเกลเรานะครับรอดไลมันไม่ถึง1,000ก็เลยเอ้ยยอดเอ้ยรอดไลมันไม่ถึง100เขาก็เลยไม่มีตังค์ซื้อโทรศัพท์ใหม่ก็เลยเขาโทรศัพท์ใหม่
เนี่ยพอพวกมึงเลยเนี่ยเพื่อนกูเลยไม่มีโทรศัพท์ เอ้ยไม่ได้เด็กดูเยอะ ตบปาก สวัสดีครับ พูดสวัสดีครับดีกว่า นะครับ ก็ เขาให้
นี่คือโรงงานแล้ว
สำรวจพื้นที่ เสียงเพื่อนผมสะท้อนนิดนึงครับ ทนฟังหน่อยนะ
ครับผม
มาเลยครับ ก็ ไม่มีอะไรอะโรงเรียนพังครับ โรงเรียนยาอ่อน
โรงเรียนสร้างอสูร
โอ้โหไม้เอียดอาร์ตเลยว่ะ เสียงเกมอย่างได้
แล้วไฟฉายก็ดับ พูดเขียนเลยนั่งรอไฟฉายดับเลย
มัน เฮ้ยทำห้องนี้ประตูเปิด ไม่มีใครเปิดเว้ยอ๋อเหี้ย
กู
เฮ้ยแล้วมึงไป
จะมันจะขังกูทำไมเนี่ย
เอามาแล้วเอามาแล้วเอามาอะไร
ทำอะไรให้มึง
บอกให้สำรวจพื้นที่
อะไรครับเนี่ยสกีวิดี ห้องชุดบัส
ไอคนที่มัน
ห้อง ห้องที่รักษาฝั่งคัง
และไอคนที่มันสร้างเกมมันว่างเหรอวะ ใครมันจะว่างมาสำรวจโรงเรียนวะ สอง ม้าคือสอง ไม่รู้อะจำไว้ก่อน
สองม้า อ๋อกูรู้แล้วสองแรงม้า
อ๋อม้าสองตัว ม้าสองตัวเนี่ย ใช่
สองแรงม้าใช่ไหมเพื่อน
ใช่ใช่
ไหนวะ
แม่งเก้าอี้ตั้งอยู่ตรงนี้ มึงอัปมงคลชิบหาย
เอา
เฮ้ยเสียงอะไรเฮ้ย
จับมาใส่ผีได้ไหมครับพี่
เฮ้ยกุญแจ เปิดประตูที่ล็อกไว้มันบอกให้เปิดประตูที่ล็อก
ไหนแล้ว ไอ้เหี้ยเด็กจับที่เจ้าของแม่งมายิงผีว่ะ
เออมันมีอยู่โหมดหนึ่งแต่ว่าเล่นไม่ได้
ตอนนี้แกแน่นอนสิมึง เอาเพื่อนจะมาเป็นอยู่โอเค
มันบอกให้ซ่อมกล่องฟิว อ่ะอันนี้เจออะไร เจออะไร เจออะไรวะ เอ้าอีขโมยเฉย เออมึงเก็บไว้มึงเก็บไว้
กันละ กันละ
เสียวเจอตัวอะไร
ไอ้ที่มันทั้งสองไม่ขา
เฮ้ยเสียงอะไรวะ
เสียงผี
เสียงแม่งจุบจับจุบจับไม่หยุดเลย ชั้นสองชั้นสองชั้นสอง ออกล่าออกล่า
นี่กูไม่มาเดินเล่นอ่ะ
มันบอกให้หาฟิว
คืออะไร
มันบอกให้ซ่อมเอ้ยเสียงอะไรวะ
ไม่รู้แต่ตอนนี้คือเป็นเกียร์ตอนนี้คือเป็นแต่ กูไม่สนละไม่
สองคือม้าหนึ่งคือนก อ๋อคือกูเจอนก
เฮ้ยกระดาษ
แล้วนกแม่งอยู่นี่ หมายความว่าไง
กูจะกระดาษไม่เจอขึ้นเหรอ
ฟิว เขียวแดงสี่เขียวแดงหนึ่ง เขียวแดงสี่เขียวแดงหนึ่ง เสียงเริ่มมาว่ะเสียงบิ้วจัดเลย เสียงอย่างบิ้วอะ เบา สมองนี่ประตูปิดเปิดไม่ได้
มาห้องนี้
ประตูปิดประตูปิดประตู
โอ้ยกูใครเอากูอย่านะเพื่อน
ปิดประตูปิดประตูก่อนความปลอดภัยของชีวิต นี่อะไร
กลับไปชีวิตก็ ไปกี้อะไรกูไปกี้
สี่คือ อะไรไม่รู้ เฮ้ยกดออกไม่ได้
เขารู้ละ
เมื่อกี้อะไรนะเขียวแดง
ตรงไหนวะ
เขียวแดงสี่ อะไรเขียวแดงใช่ไหมจำไม่ค่อยได้สมองสั้นความทรงจำสั้นแต่อันนั้นยาว ไปต่อออกเลย
รักน้ำโต เฮ้ย
เสียงแม่งเบาอยู่
ทำไมมันไม่ มาดิไม่ทำแบบนี้เนาะ
หาไม่เห็นเจอเลยฟงซีวอน
กินแม่งเหรอ
เฮ้ยเสียงอะไรวะ
ไม่รู้เหรอ กินแม่งมีสัตว์
ฮ้าว
เป็นกินเหรอ ไม่งูมาเดินหรอก ไม่เป็น ไม่ใช่
เสียงเหมือนอะไรมีอะไรล่ะ เฮ้ย เฮ้ย ตาย ไอ้เจ้า
เมาไอ้สัตว์
ไอ้เจ้า
โอ้ยเชี่ย
ไอ้เจ้า
แม่กูต้องเดินถอยหลัง
กูเห็นไอ้แชมป์เดินมา ไอ้แชมป์ เอ้า สภาพ ตายหมดตี้ เอาอีกตานึงเอาอีกตานึงเอาแมปเลยดิ
ไม่รู้หรอไอ้นั่น
เดี๋ยว
มัน ไม่มีแบบอื่นเลยเหรอ
Welcome everyone. What is a glorious day for football.
เอ้ย ฟีฟ่าไม่เกี่ยว เราไม่ได้สปอนเซอร์ฟีฟ่านะ
Foden. Wonderfully taken goal.
ถึงเราจะ เล่นฟีฟ่าเถอะ
These fans can sense the winners coming.
ออกดี
Bellingham. What a goal!
ฟีฟ่าไว้เล่น
ไม่ เอาแบบรีบไหมอีกตาหนึ่ง
เล่นอะไรนะ
รีบ
เอาบวกแล้วอ่ะ
เอาจริงเหรอ
เออเล่นเชียร์กันแหละ
แล้วมึงเล่นแบบอะไร
ไม่รู้หรอ
ก็งั้นเดี๋ยวขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้าเกตีน